ITR CHANNEL.
ค่ะสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปุ๋ยนะคะพี่ปุ๋ยเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่นี่
ค่ะ
ชื่อปิยฉัตรค่ะงั้นเดี๋ยวเราแวะชมโชว์รูมข้างในเลย
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตระกูล onyx เมื่อกี้ที่คุณเอกพูดนะคะเป็นหินที่แสงลอดผ่านได้
ค่ะ
ก็จะมีหลายๆตัว ด้านในเนี่ยเราจะเป็นโชว์รูมที่เราจะไดเลหิน ที่ลูกค้าต้องการด้านหน้านี้จะเป็นพวก book mat ต่างๆนะคะก็คือพวกนี้จะเป็นการ mirror ภาพ
ค่ะ
นะคะเรามีความ มีหลากหลายชุดนิดนึงนะคะทั้งหมดทั้งงานผนังทั้งหมดนี้ก็จะเป็นพวก book mat ต่างๆ
Book mat นี่คือการนำหินมาต่อลาย
ค่ะเป็นการขัดหินกลับหินอีกด้านหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เอาหินสองแผ่นมาด้านหนึ่งหินที่จะทำ book mat ได้เนี่ยจะต้องเป็นหินที่มีลายเฉียง
ค่ะ
นะคะอาจจะเฉียงซ้ายก็ได้แต่เวลาทำ book mat เนี่ยเขาจะกลับอีกแผ่นหนึ่งให้เป็นเฉียงขวาแล้วมาชน mirror กัน เพราะนั้นก็จะมีขายเป็นคู่ๆค่ะจะเป็น 2แผ่นก็ได้หรือจะเป็น4แผ่นก็ได้ตามที่เราไดเลไว้ให้ดู
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเจ้าของบ้านก็จะมี สามารถจะปูพื้นก็ได้หรือว่าปูงานผนังโชว์อย่างเงี้ยค่ะเป็นไฮไลท์ของบ้านได้
ค่ะ
หรือว่าเป็นไฮไลท์ของโครงการได้
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็ยาวไปถึงข้างในเลยค่ะเป็น book mat ตลอด ใช่ค่ะ ก็มีหลากหลายสีให้ลูกค้าได้เลือกชมนะคะ เมื่อกี้ที่คุณเอกหนึ่งในที่ผลิตภัณฑ์ที่คุณเอกพูดว่า quartzite ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพาลิซันดา อูเลโต ตัวนี้ค่ะที่ว่ามี glitter อยู่ในเนื้อเป็นตระกูล quartzite แต่ว่าเป็นหินที่ เป็นที่นิยมของลูกค้าแล้วก็ราคาจะสูงนิดนึงนะคะแต่ก็ขายดี ค่ะในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกโชว์รูมที่เราเอาหินแต่ละชนิด ที่เรามีนะคะเราจะมาเลให้ลูกค้าได้เห็นภาพรวมของหินแต่ละชนิดแต่ละชนิด
ค่ะ
นะคะบริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ย เราสามารถให้ลูกค้าเดินเข้ามาดูได้นะคะเราเปิดทำการตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง
ค่ะ
6 โมงเย็นเพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถเข้ามาเดินชมได้
ค่ะ อันนี้เป็นหินประเภทไหนบ้างคะ
หินที่มีอยู่ตรงนี้นะบริเวณตรงนี้จะเป็นหินอ่อนทั้งหมดค่ะ
ค่ะ
นะคะ มีหลากหลายสีค่อนข้างเยอะเหมือน ด้านนี้จะเป็นสแลบที่เราพยายามจะโชว์ให้ลูกค้าได้เห็น
ค่ะ
นะคะว่า เราพยายามอัปเดตสแลบ แต่ละสแลบในแต่ละสัปดาห์ว่าในหินตัวนี้มีอะไรที่อัปเดตเพราะว่าหินเวลาผ่ามาหน้าตาจะไม่เหมือนกันนี้เราก็พยายามอัปเดตให้ทราบ นะคะมีหลายชนิดมากเลยเดี๋ยวเชิญชมตลอดเลยค่ะ นะคะตรงนี้จะเป็นหินใหม่ๆอะไรนะนี้ก็จะเป็น onyx ตัวหนึ่ง ก็จะเป็นอาราบัสคาโต เดี๋ยวเราจะพาไปเดินอีกฝั่งหนึ่งนะคะซึ่งจะมี slab ค่อนข้างเยอะตั้งให้ลูกค้าดูค่ะ slab ที่เราพยายามอัปเดตให้ลูกค้านะคะอย่างเช่นหินตัวนี้ spider black หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหน้าตาณตอนนี้ที่เราผ่าบล็อกเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราก็พยายามเอา slab เนี่ยมาให้ลูกค้าได้เห็นของจริง นะคะ แล้วก็ข้างในนี้ก็จะมีอีกเยอะค่ะพวก white valgus นะคะเป็นหินสีขาวที่ เป็นหินยอดฮิตที่ขายดีมากๆนะคะเราก็มีหลายก้อนหลายชนิดอยู่เหมือนกัน นะคะอันนี้ก็จะเป็นตระกูลหินสีขาว นะคะเดี๋ยวจะมีอีกด้านหนึ่งด้านนู้นเนี่ยจะเป็นหินที่ค่อนข้างราคาสูงนิดนึงเดี๋ยวจะพาไปดูนิดนึง ค่ะอันนี้ก็จะเป็น white valgus เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นหินตัวใหม่ นะคะเราก็มีสีสันให้เล่นค่อนข้างเยอะนิดนึงไม่ว่าจะเป็นเขียวแดงส้มอะไรเหลืองอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะมาใหม่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นหินสีครีมนะคะหินครีมตัวนี้ก็เป็นหินที่ปูพื้นบ้านหรือว่าผนังก็ได้ที่คุณเอกแนะนำไปแล้วก็ให้ความสวยงาม
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็เป็นหินตัวใหม่ของเรา เดี๋ยวน้องเขากำลังคีบสแลบลงมา ตัวที่เขาคีบอันนี้ก็คือตัวพาลิเซนดาบูเลโตค่ะ จิก ค่ะจะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะเป็นหินเราเรียกอาซูบาเยีย ซึ่งเป็นหินที่นำเข้าเป็นหินสีน้ำเงิน ซึ่ง หายากพอสมควรแล้วก็มีราคาสูงนิดนึงนะคะ แต่เป็นลูกค้าเป็นหินที่ลูกค้าชอบใช้เหมือนกัน
ค่ะ
เนื่องจากหาค่อนข้างยากค่ะเราขอฝากร้าน Stone Gallery นะคะซึ่งเป็นผู้นำเข้าบล็อกหินจากต่างประเทศทั่วโลกนะคะเราเปิดทำการตั้งแต่ 8:30 นนะคะจนถึง 6 โมงเย็นค่ะในวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะก็เรียนเชิญทุกท่านได้ค่ะ
ค่ะ ฟ้าก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆ ที่ช่อง ITR Channel นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ